อ่ะโอเคครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่พี่ซันจะแจกครับผมนะตอนหนึ่งล้าน sub ซึ่งตอนนี้ sub เราใกล้ถึงแล้วพี่ซันมีตัวนี้ให้คุณผู้ชมครับผมนะสำหรับหินแปลงร่างใครที่อยากได้เซตล่าสุด สำหรับตู้ Evolution ของเราครับผมนะนี่ฮะพี่ซันมีลูกแก้วให้แล้วถึงเจ็ด เจ็ดลูก นะครับผมนะเจ็ดลูกฟรีๆครับผมนะมาสุ่มให้ได้พิมพ์เขียวสักอันเนี่ยหรือว่ามีกิจกรรมอย่างเงี้ยก็สามารถได้หมดแล้วไอ้พวกเนี้ย แล้วผมนะเซตใหม่อะไรเงี้ยก็ไปสุ่มเอานะลูกแก้วเจ็ดลูกฟรีๆนะครับผมนะ เอ เก้าสี่ มีให้นะครับผมนะคาตานะมีให้ระเบิดนะครับผมนะมีให้ครับไอวอลก็ยังมีให้ครับ ขั้นเทพเว็บซื้อขายดีเกมออนไลน์และบัตรเติมเกมมากมายอีกทั้งมีบริการเติมเพชรในเกม Free Fire และเกมอื่นๆบอกเลยเว็บนี้เว็บเดียวจบลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ stream สดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับอ่ะโอเคครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่พี่ซันจะแจกครับผมนะตอนหนึ่งล้าน sub ซึ่งตอนนี้ sub เราใกล้ถึงแล้วณวันที่พี่ซันอัดคลิปเนี่ยวันที่สิบแปดครับผมนะไม่รู้ว่าคลิปจะได้ลงตอนไหนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพูดคุยใน stream ก่อนละกันครับผมนะตอนนี้เดี๋ยวพี่ซัน cap ให้ดูครับว่าเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยว cap ให้ดูสักครู่สักครู่นะพี่ซันน่าจะเอาอันนี้ให้ไม่ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต cap นะขออนุญาต cap ก่อนนี่ครับทุกคนตอนนี้ครับ เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง sub ณวันที่สิบแปดไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อีกสักสิบวันหรือยี่สิบวันจะล้านหรือเปล่าก็ถือว่าใกล้แล้วล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีบรีวิวก่อนนะครับอันนี้คือหนึ่งในสาม ไอ ดี ที่จะแจกนะครับผมนะจะแจกสาม ไอ ดี แต่อีกสอง ไอ ดี เนี่ยผมจะซื้อนะ ไอ ดี นี้ผมเติมเอง สองหมื่นห้าพัน บาท อีกสอง ไอ ดี จะซื้อแล้วก็มาแจกให้ละกันนะครับแล้วก็ส่วนกิจกรรมอื่นๆเนี่ยผมนะจะจัดในแฟนเพจลิงก์แฟนเพจเนี่ยถ้าใครดูในคลิปตอนนี้ครับผมนะแฟนเพจลิงก์จะอยู่ด้านล่างกิจกรรมจะจัดอยู่ในแฟนเพจเท่านั้นนะครับผมนะจัดอยู่ในแฟนเพจเท่านั้นนะครับดูโปรไฟล์ก่อนโปรไฟล์ ไอ ดี นี้ครับผมนะต้องบอกว่าไม่ได้เล่นเลยเพราะว่านี่ครับเป็น ไอ ดี ที่ผมไม่ไม่ได้เล่นสักเกมเลยคุณผู้ชมไม่ได้เล่นเลยนะ นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็เอาไปปั้นเองครับ rank ก็บอลอยู่นะเอาไปปั้นเองครับผมนะคิวดงคิวเดสอะไรศูนย์ทุกอย่างศูนย์เอาไปจัดการเองนะครับแล้วก็มาที่ตัวละครแล้วกันคุณผู้ชมครับตัวละครเนี่ยผมมีครับผมนะโจเซฟพาโลมาแม็กซิมกรามิเกลครับมิชาครับผมนะประมาณนี้หลักๆครับผมนะประมาณนี้ครับที่เหลือไม่มีนะไปซื้อเอาเองนะเพราะว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมนะ น่าจะเพียงพอแล้วไม่เปิดกล้องเดี๋ยวขอรีวิวแบบปิดกล้องแล้วกันเพราะว่าจะได้อรรถรสในการดูนะครับอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนก็ไปต่อยอดกันเองนะครับ ไอ ดี นี้นะครับต่อไปครับผมนะผมโดดมาคู่หูก่อนแล้วกันครับคู่หูเนี่ยมีทางด้านของอ่าเหยี่ยวใช่ไหมเหยี่ยวนกอินทรีเนี่ยของเราที่เพิ่งได้มาใหม่นะผมรับฟรีให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีหมานะครับก็ประมาณนี้ถือว่าได้อยู่นะครับได้อยู่ ขอใจเย็นหนึ่งล้าน sub อันนี้สุ่มแจกครับผมนะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันครับผมนะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันครับจัดกิจกรรมในแฟนเพจเพราะฉะนั้นใครที่ดูเป็นคลิปตอนนี้ใน YouTube ก็มาร่วมกิจกรรมในแฟนเพจนะมากดไลค์เพจอะไรให้เรียบร้อยกดไลค์กดติดตามให้เรียบร้อย นะครับผมนะต่อไปจะเป็นทางด้านของเอาห้องแต่งตัวก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมครับหรือว่าเราห้องแต่งตัวสุดท้ายดี เอาห้องแต่งตัวก่อนแล้วกันเพราะว่าเสื้อผ้าน่าจะน้อยนะครับนี่ผมนะสำหรับหัวแทบได้เรียกได้ว่าไอดีเนี่ยชุดเนี่ยแทบจะไม่มี นะผมนะมีน้อยมากแต่อย่างน้อยมีคาบุกิให้เต็มตัว นะผมนะคาบุอ่ามีชุดคาบุกิเต็มชุดเลยนะคุณผู้ชมนี่ครับสำหรับเซตผู้ชายก็จะมีไอ้พวก Dragon Emperor อะไรเงี้ย นะผมนะเซตน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าไอดีเนี่ยผมเติม สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเน้น skin ปืนแล้วเป็นไอดีที่เติมเองมาเลยเปลืองนะครับผมนะมาเลยเปลืองผมเลยคิดได้ผมเลยเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรมาแจกก็คือเดี๋ยว ซื้อเอานะครับผมนะมันจะได้คุ้ม ถ้าเกิดว่ามาเติมเองเนี่ยผมว่าน่าจะเติมไม่ไหวนะครับประมาณนี้ครับเซตผู้ชายมีน้อยมีน้อยนะครับส่วนเซตผู้หญิงนะครับเซตผู้หญิงนะอ่าผมลองใส่ให้ดูเซตผู้หญิงก็จะมีแบบนี้ครับประมาณนี้หัวนะ ประมาณนี้ครับเน้นย้ำว่าฟรีนะคุณผู้ชมครับ เนี่ยผมนะมีอย่างน้อยก็มีเซตสวยๆให้ใส่อยู่สำหรับผู้หญิงนะ ประมาณนี้ครับ อาจจะไม่เยอะแต่ผมบอกได้ว่าผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับคนที่ได้ไปคุ้มแน่นอนครับเพราะว่า สองหมื่นห้าพัน ที่ผมเติมไปเนี่ยผมแจกฟรี นะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นเซตที่แยกไม่ได้นะผู้ชายก็จะมีไอ้ตัวเนี้ย นะครับประมาณนี้ทุกคนแล้วก็อื่นๆ แม่งไม่น่ากินผงชูรสเลยวะพี่ตันกินสาหร่ายแม่ง น้ำลายมันเหนียวเลย รอผมแป๊บแป๊บนึงอยากได้เดี๋ยวแจกครับผมอยากได้เดี๋ยวแจกนะแป๊บนึงพี่ตันกินน้ำก่อน อื่นๆเนี่ยจะมีครับผมไอ้พวกโทเค็นก็ไปแลกเอาคุณผู้ชมพี่ท่านมีตัวนี้ให้คุณผู้ชมครับผมนะสำหรับหินแปลงร่างใครที่อยากได้เซตล่าสุด สำหรับตู้ Evolution ของเราครับผมนะนี่ฮะพี่ซันมีลูกแก้วให้แล้วถึงเจ็ด เจ็ดลูก นะครับผมนะเจ็ดลูกฟรีๆครับผมนะมาสุ่มให้ได้พิมพ์เขียวสักอันเนี่ยหรือว่ามีกิจกรรมอย่างเงี้ยก็สามารถได้หมดแล้วไอ้พวกเนี้ยแล้วผมนะเซตใหม่อะไรเงี้ยก็ไปสุ่มเอานะลูกแก้วเจ็ดลูกฟรีๆนะครับเจ็ดลูกฟรีๆครับบัตรเป็นชื่อมีให้สองใบนะครับก็ไปเปลี่ยนกันเองได้แล้วก็ไปเปลี่ยนกันเองครับประมาณนี้ครับคอลเลกชันนะครับ <coughs> อยากได้เดี๋ยวรอรอล้าน sub ครับใครยังไม่กดติดตามก็ผมนะไปกดติดตามช่อง YouTube พี่ซันด้วยนะฮะกด subscribe ไว้เลยนะครับ ต่อไปครับผมนะมาถึงคอลเลกชันคอลเลกชันเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเดี๋ยวไปดู skin ปืนครับมันจะคุ้มตรง skin ปืนครับอันนี้คือไอ้พวกพื้นหลังนะรูปกล่องดวงใจมีตรงนี้ให้นะครับผมนะกระเป๋าสะพายมีสามอย่างให้ทุกคนเลือก นะครับใครมักของน้อยก็นี่ครับแต่พอมีอ่ะเดี๋ยวผมนะคุณผู้ชมครับพอมีแบบให้แบบใส่สวยๆอยู่นะครับอ่ะทุกคนมาถึง skin ปืน skin ปืนเนี่ยผมจะดูเฉพาะที่เป็นถาวรนะถาวรจะมีทางด้านของ Magic Girl ครับครับผมนะ Flaming ครับผมนะสเกลครับประมาณนี้ ครับผม เอ็ม โฟร์ มีสี่ skin คุณผู้ชมครับ เอ็ม โฟร์ สี่ skin นะชอบตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นละกันนะครับ เอ ดับเบิลยู ครับผมนะมีสอง skin ครับผมนะแต่เป็น skin ที่ดีที่สุดก็จบแล้วนะครับลูกซองครับผมนะมีซองมัมมี่ครับผมนะมี Dead Eye อันนี้จบเหมือนกันนะครับ Dead Eye ก็พี่ซันใช้อยู่เหมือนกันนะครับซองนี้ดีมาก The Flaming Dragon สำหรับ เอ เค ครับอันนี้ไม่ขายครับอันนี้แจกฟรีครับแจกฟรีตอนหนึ่งล้าน sub อันนี้จะเป็นหนึ่งใน ไอ ดี ที่ผมจะแจกนะผมจะแจกสาม ไอ ดี นะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร ไอ ดี ที่ดีที่สุดนะครับผมนะน่าจะเป็น ไอ ดี ที่สุดที่ผมแจกนะครับจากสาม ไอ ดี นะประมาณนี้ครับ ยู เอ็ม พี ครับผมนะก็มีตัวนี้ครับผมนะ Art of War ครับประมาณนี้ครับ เอ็ม พี ไฟว์ คุณผู้ชมก็สี่ skin นะครับปืนพกอะไรเงี้ย เอ็ม สิบสี่ ก็มีให้เห็นครับสกาไม่ถาวรนะสำหรับคิวปิเลิฟแต่มีไอ้พวกบลัดมูนอะไรเงี้ยครับผมนะไอ้พวกเนี้ย ก็ถือว่าใช้เข้าเวลาได้อยู่นะครับ วี เอส เอส ครับผมเนี่ยมีให้สองอันกอซ่ามีตัวดีสุดครับ เอ็ม พี สี่สิบ มีให้ครับผมนะกระทะมีให้นะครับสวยสดงดงาม เอส เค เอส มีสี่ skin นะครับคาเก้าแปดมีสามครับผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับคุณผู้ชมมีสี่ skin นะไปเรียกใช้กันได้ฟาร์มาร์มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฮ้ยฟาร์มาร์เยอะนะ ฟาร์มาร์เยอะฟาร์มาร์เยอะคุณผู้ชมครับ เอส วี ดี พี่ซันว่าพี่ซันเป็นไข้เนี่ยเลยวะพี่ซันตากฝนเมื่อกี้เหมือนเสียงจะเป็นเปลี่ยนแล้วนะขออภัยคุณผู้ชมครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับผมนะมี skin ที่ดีที่สุดครับผมสเปซนะครับประมาณนี้ครับมี เอ็ม หกสิบ อ่า เอ็ม หกสิบ สวยงาม เอ็ม หกสิบ สวยมากครับคุณผู้ชมมีปืนใหม่นะครับมี พี เก้าสิบ มีกระบอกที่ดีที่สุดตัวนี้พี่ซันชอบมาก นะครับผมนะ เอ เก้าสี่ มีให้นะครับผมนะคาตานะมีให้ระเบิด นะผมนะมีให้ครับไอวอลก็ยังมีให้ครับ นะครับผมนะ ประมาณนี้ครับส่วนรถก็มีนี่ครับผมนะเป็นรถสีทองกับรถตุ๊กตุ๊กท่าทางไม่ค่อยมีนะมีสี่ท่าคุณผู้ชมก็นี่นะประมาณนี้นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ ไอ ดี ที่แจกอันนี้ย้ำว่าเป็นหนึ่งในสามเท่านั้นนะหนึ่งในสาม ไอ ดี ที่จะแจกตอนหนึ่งล้าน sub ครับผมนะยังเหลืออีกสอง ไอ ดี เดี๋ยวค่อยหาเวลามารีวิวให้ละกันครับผมนะแต่ตอนนี้เอาให้มันล้าน sub ก่อนใกล้แล้วคุณผู้ชมครับคือพี่ซันคิดว่าไม่เกินไม่เกินแบบ สิบยี่สิบ วันนะคือล้านแน่ๆครับผมนะแต่ก็นั่นแหละคุณผู้ชมก็มาบอกมากล่าวกันว่ากิจกรรมจะจัดในแฟนเพจใครที่ยังไม่กดติดตามแฟนเพจหรือยังไม่กด subscribe ใน YouTube กดให้เรียบร้อยนะครับผมนะชื่อ YouTube ก็ NagsTV ครับผมนะหรือว่า NagsTV เหมือนชื่อในเพจเลยนะครับเช่นเดียวกันครับผมนะชื่อในเพจก็ NagsTV เหมือนกันกับช่อง YouTube เลยนะครับเน้นย้ำว่าแจกฟรีนะผมนะเดี๋ยวจะมีรีวิวอีกสอง ไอ ดี ที่จะตามมานะขอไปแบบเลือกช้อปปิ้งก่อนเพราะว่าผมจะซื้อมาแจกนั่นเองครับแล้วก็กิจกรรมก็ผมนะจะมีไอ้พวกแจกเพชรแจกเสื้อด้วยคุณผู้ชมแจกเสื้อด้วยครับผมนะ ไอ้พวกเสื้อเดี๋ยวผมขึ้นสักอุ้ยกดผิดไอ้เสื้อเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ครับผมจะแจกเสื้อตัวนี้นะคุณผู้ชมครับจะแจกเสื้อเป็นเสื้อลายใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชมครับเสื้อตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้จะแจกให้ฟรีสักสามตัวแล้วกันนะสามตัวเพราะว่ามันใกล้จะหมดละเดี๋ยวเก็บไว้แจกให้สามตัวแล้วผมนะเสื้อสามตัว ไอ ดี สาม ไอ ดี ที่เหลือจะจัดเป็นกิจกรรมแจกเพชรแล้วจบที่ล้าน sub ครับผมนะผมไม่ได้แจกนานมากครับผมนะแล้วก็ถ้าหมดล้าน sub ก็น่าจะไม่ได้แจกอีกเพราะว่าไม่มีตังค์ แต่ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองหนึ่งล้าน sub ล่วงหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเราจะแจกอะไรยังไงบ้างแล้วผมนะเน้นย้ำใครไม่กดติดตามที่ช่อง YouTube ไปกดให้เรียบร้อยใครยังไม่กดติดตามในแฟนเพจไปกดติดตามครับผมนะกดไลค์เพจให้เรียบร้อยประมาณนี้คุณผู้ชมครับ ไอ ดี ฟรีนะเน้นย้ำว่าฟรี นะครับผมนะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม จบไปคุณผู้ชมนะสำหรับการรีวิวที่จะแจกกัน สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ไอ ดี นี้ครับ นะผมนะหวังว่าทุกคนจะเป็นผู้โชคดีนะทุกคน ครับผม อย่า หวังว่าทุกคนจะได้นะครับทุกคนนะหวังว่าทุกคนจะได้นะฉันหวังว่าทุกคนจะได้นะครับ